เดี๋ยวนะคะ เพื่อนๆเข้ามาก่อนเผื่อจะมีเพื่อนๆเข้ามาดูข่อหล่อค่ะ <laughs> มาเจอข่อหล่ออีกแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะรอเพื่อนๆเข้ามาก่อน ขอคนหนึ่งค่ะ ขอคนเดียวก็พอไม่เยอะ เอานิดหน่อยนิดหน่อยค่ะ พอได้มีเพื่อนคุย <laughs> เฮ้ยมีคนกดไลค์แล้วว่า ใครเอ่ยเย้เข้ามาแล้วนะคะหนึ่งคนตามเป้าหมายตามที่ข่อหล่อขอนะคะ เมื่อมีคนครบหนึ่งคน สวัสดีค่ะข่อหล่อแข่แหล่นะคะ วันนี้มาส่งหนูอีกแล้วนะคะ เย้ดีใจมากเลย วันนี้ไม่ได้มาส่งเพียงแค่หนูอย่างเดียวนะคะ มาส่งแบบว่าด้วยอยู่ทางนู้นเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ข่อหล่อมาส่งหนูไปจังหวัดสกลนครนะคะ สั่งมาเมื่อวันเสาร์น่าจะเป็นวันเสาร์นะคะ วันที่ 24 แล้วก็โอนเงินเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็เลยมีนัดที่จะส่งหนูวันอังคารนะคะ หลายๆคนอาจจะถามว่าทำไมโอนเงินตั้งนานแล้วข่อหล่อถึงส่งวันอังคาร ก็เนื่องจากรถไก่ชนนะคะ วันอาทิตย์กับวันจันทร์จะเป็นวันหยุดนะคะ ส่งวันอาทิตย์จะไปค้างตกวันจันทร์เราก็เลยจะไม่ส่งนะคะ เพราะว่ารถไก่ชนเขาหยุดวันจันทร์ข่อหล่อก็เลยเลื่อนการส่งมาเป็นวันอังคารนะคะ เย้สองคนแล้วโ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 วขอบคุณมากๆนะคะข่อหล่อแข่แหล่ค่ะ มาส่งพ่อแม่พันธุ์หนูนะคะ ช่วงนี้จะมาบ่อยเราจำเป็นจะต้องไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะได้เห็นว่าเฮ้ย เราเลี้ยงจริงขายจริงแล้วก็ส่งจริงนะ เป็นหนูของข่อหล่อเองเพาะพันธุ์เองเลี้ยงเองขายเองค่ะ ขายเองจริงๆ <laughs> ไม่ใช่เพียงแค่จำหน่ายหนูนะคะ เรายังมีอุปกรณ์เสริมในเรื่องของการเลี้ยงหนูนา ไม่ว่าจะเป็น ครีมจับหนูแล้วก็ตัวช่วยถุงมือหลายๆอย่างนะคะ นี่ค่ะข่อหล่อมาส่งหนูค่ะ วันนี้แพ็กเกจเป็นไงคะ รวมทั้งหมดนี้นะคะ32ชีวิตแน่32ชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำกรงก็จะต้องละเอียดมากขึ้น เพราะว่าหนูเดินทางไกลเนาะมันก็เสี่ยงในเรื่องของการเสียชีวิตระหว่างทางกรงจะเล็กเกินไปก็ไม่ได้อึดอัดก็ไม่ได้ เขาก็เหมือนคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีนะคะโอ้โหจากศรีสะเกษเลย สวัสดีค่ะข่อหล่อแข่แหล่ค่ะ อันนี้ตัวจริงเสียงจริงค่ะแหลมๆ <laughs> เมื่อวานก็มีลูกค้าท่านหนึ่งมานะคะ พอมาเห็นตัวจริงก็ตกใจเลย <laughs> ปากดีกว่าในโทรศัพท์อีก <laughs> นี่ค่ะ วิธีการแพ็คหนูส่งนะคะ อันนี้จะเป็นหนูนะคะ ลูกค้าก็จะมีสั่งทั้งครีมจับหนูถุงมือแล้วเราก็จะมีทั้งตัวอย่างอาหารนะคะ แล้วก็เป็นที่อยู่แล้วก็เป็นใบเสร็จนะคะ ให้กับลูกค้า ส่วนหนูมีทั้งหมด 32 ชีวิตนะคะ 32 ชีวิต หลายๆคนอาจจะบอกว่า เฮ้ยกรงแพงไหม ขอบอกนะคะกรงนี้บรรจุได้ 32 ชีวิต เพียงแค่ 200 บาทนะคะ ดูค่ะ 200 บาท เหตุผลทำไมขอหล่อถึงใช้กรงในราคาแบบนี้แล้วก็ราคาถูกให้กับเพื่อนๆนะคะ เอาง่ายๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ ส่งไปสกลนะคะ ค่าส่งตั้ง 500 บาทเนี่ยเราก็เข้าใจเนาะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ เงินฝืดเคืองหายากมากเลยในเรื่องของการช่วยลูกค้าอำนวยความสะดวก แล้วก็ในเรื่องของต้นทุนราคาเงินอะไรเงี้ยมันก็สำคัญ เราก็ได้มีการไปจัดหาตะแกรงมาค่ะ แล้วก็ทำเป็นตะแกรงทำกรงหนูส่งลูกค้าในราคาที่ถูกค่ะ นี่ค่ะ เนื่องจากมี 32 ชีวิตนะคะกรงของเราก็จะละเอียดหน่อยมีถึง เดี๋ยวนะคะ รถวัยรุ่นมาค่ะ เสียงดังมาก <laughs> ตอนนี้หนูมาส่งหนูตรงแยกวังหินค่ะ รถจะเยอะหน่อย มารอรถค่ะ นี่ค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็น3ชั้นนะคะ เราจะเหตุผลที่ทำใหญ่เพราะว่าเรามีครีมด้วยเนาะ เราก็เลยต้องทำกรงกว้างหน่อย เพื่อบรรจุครีมไปให้ลูกค้าด้วยกรงก็จะมี3ชั้นนะคะ จะแบ่งแยกให้เรียบร้อยเลย1ชั้น2ชั้น3ชั้นยังกระตึก3ชั้นเนี่ยเป็นไงคะในราคากรงเพียงแค่200 บาทเอง200 บาทเอง <laughs> เป็นไงคะถูก <laughs> คุยคนเดียวก็สนุกคนเดียวค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมขอรอให้กำลังใจ5คนแล้ว เย้เย้เย้ นี่ค่ะจำนวนหนูนะคะ ในนี้ก็จะมีถ้าตามที่ลูกค้าสั่งก็จะอยู่ที่10ชุดนะคะ10ชุดก็จะเป็นตัวผู้10ตัว แต่ว่าอันนี้เนื่องจากคอรอแถมไปอีก2ตัวนะคะ เป็นการช่วยค่าส่งลูกค้านะคะ เพราะว่าค่าส่งไปสกลนครแพงมากต้อง500 บาทแน่คอรอก็เลยช่วยแถมตัวผู้ไปเพื่อช่วยบรรเทาในเรื่องของค่าส่งลูกค้าค่ะ ก็จะมี3ชั้นนะคะ ระบุไว้เรียบร้อยแล้วว่าเป็นตัวผู้ ตัวผู้จะอยู่ชั้นล่าง แล้วก็จะมีประตูให้เปิดให้เรียบร้อยนะคะ เพียงแค่ตัดลวดออกแกะลวดออกก็สามารถเปิดออกได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ส่วนชั้นที่2ก็จะเป็นตัวเมีย ส่วนชั้นที่3ก็จะเป็นตัวเมียนะคะ เพราะว่าตัวเมียตั้ง20ตัวเราจำเป็นจะต้องแบ่งชั้นให้เขาจะใส่20ตัวเลยก็สงสารเขาเนาะการเดินทางเราไม่รู้ว่าจะไปเจออะไรมั่งตกใจอะไรขี่คอกันมั่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องทำละเอียดให้หนูเขาสามารถวิ่งเล่นอยู่ในนี้ได้เหมือนอยู่ที่บ่อที่เราเลี้ยงค่ะ สามารถเดินเล่นได้สบายส่วนอาหารนะคะ เราก็จัดอ้อยให้ค่ะ มีอ้อยหญ้าเนเปียหญ้าขนอยู่ในนี้นะคะ นี่ค่ะ อ้อย ตอนนี้หนูกำลังตื่นค่ะบอกหูใครเสียงดังจังเลย <laughs> นี่ค่ะมี3ชั้นค่ะ ตึก3ชั้นมีประตูปิดเปิดอย่างสวยงาม ชุดนี้นะคะจะส่งไปจังหวัดสกลนครนะคะ เดี๋ยวหนูติดต่อลูกค้าไว้แล้ว เดี๋ยวเดินทางวันนี้ขึ้นรถนะคะ ตอนนี้รถไก่ชนยังไม่มา หนูจะส่งขึ้นรถไก่ชน แต่ว่ารถยังไม่มา แต่มั่นใจได้ค่ะว่าหนูของเราไม่ตกรถแน่นอน เพราะว่าข่อหล่อมารอก่อนทุกครั้งค่ะ <laughs> ย้ำนะคะ มารอก่อนรถมาค่ะ ก็เลยไม่ตกรถสักครั้งหนึ่งเลย เพราะว่าการที่เรารับปากลูกค้าเนาะเราก็จำเป็นจะต้องรักษาคำพูดด้วยค่ะ มันจะทำให้ธุรกิจเราไปได้ต่อเนื่องอย่างเงี้ย เราไม่ผิดคำพูด นี่นะคะ ก็จะเป็นถุงมือชุดนี้นะคะ ข่อหล่อจัดให้เป็นสีแดงนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์ค่ะ จะได้มองเห็นชัดๆ <laughs> นี่ก็จะเป็นตัวอย่างอาหารนะคะของที่นี่ เพื่อให้ลูกค้านำไป support ที่ฟาร์มในระหว่างที่เอาหนูไปถึง แล้วก็นำข้าวเปลือกหรืออาหารทางนู้นสามารถผสมได้เลย แล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นสื่อเพื่อที่ให้หนูเขาได้เจริญอาหาร สามารถกินอาหารได้แบบต่อเนื่องค่ะ นี่ก็จะเป็นครีมจับหนูนะคะ เป็นไงคะ safety ให้เรียบร้อย สีอาจจะถลอกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็พอไปได้ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ วิธีการแพ็คโอ้โห บีบแตร เลี้ยวรถกระทันหันค่ะ นู่นส่วนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ข่อหล่อมีส่งวันนี้เลย เดี๋ยวส่งหนูเสร็จเราก็จะแวะส่งค่ะนี่ ที่ข่อหล่อจะเรียกว่า อันนี้ชื่อว่าแบบว่าแบบว่าแบบว่านะคะ <laughs> ชื่อสามซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแบบว่าแบบว่าแท้ที่จริงแล้วนะคะ ตัวนี้คือเป็นระบบน้ำคล้ายๆ ระบบน้ำอัตโนมัติอะค่ะเป็นแบบที่เราทำแล้วก็ก่อขึ้นมาแล้วก็สามารถทำเป็นไปเชื่อมเข้ากับ บ่อวงได้เลย มันจะทำให้เราสะดวกสบาย ไม่ต้องมาทำความสะอาดบ่อหนูไม่ต้องเติมน้ำบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อเรามีตัวนี้ช่วยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบโดยตรงเลย นี่ค่ะ ก็ลูกค้าสั่งไป2ชุดก็เตรียมแพ็คส่งเรียบร้อย อันนี้ข่อหล่อเป็นคนแพ็คเองค่ะ <laughs> แพ็คตามตัวเองค่ะ เป็นคนก็คืออยากจะทำเองมันรู้สึกดีกว่า นี่ค่ะเรียบร้อยเลยทำซะ นี่ค่ะ ลูกค้าเห็นแล้วนะหุยของมันราคาแพงเนาะเราก็ต้องแพ็คดูดีหน่อย มันจะได้เหมาะสมกับราคาค่ะ เป็นแบบของระบบน้ำอัตโนมัตินะคะ ลูกค้าอยากได้จัดให้เลยค่ะ วันนี้ แต่จริง ๆ ลูกค้าโอนเงินมาตั้งแต่วันนู้นแล้ว แต่ช่างนัดส่งวันอังคารเพราะว่าทำไม่ทัน <laughs> ก็เลยต้องมาส่งเป็นวันนี้นะคะ ตามสัญญาคือวันอังคารค่ะ เดี๋ยวส่งหนูเสร็จนะคะข่อหล่อก็จะไปส่งให้เลย แต่ตอนนี้ต้องรอคิวหนูก่อนค่ะ เพราะว่าคิวหนูเราเลื่อนไม่ได้ ถ้าเกิดเรารถมาแล้วเราไม่ได้อยู่จุดรอส่งแล้ว เดี๋ยวรถเขาจะเลย มันก็จะทำให้เราแบบเสียคำพูดแล้วก็ไม่ได้ส่งหนู เพราะฉะนั้นก็ต้องส่งหนูให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยไปส่งแบบว่าแบบว่าแบบว่าให้ลูกค้าค่ะ เป็นไงคะ หนูมาส่งให้แล้วนะคะ คุณคำนอง จริงๆลูกค้าน่ะ เขากำลังศึกษาอันนี้น่าจะส่งไปให้พ่อกับแม่เลี้ยงที่สกลนครนะคะ น้องอะอยากออกจากงานจะแย่อยู่แล้ว วันนั้นเล่าให้ฟังขอเมาส์มอยน้องหน่อย <laughs> น้องดูอยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ <laughs> น้องก็อยากก็เลยได้แนะนำหลายๆอย่างให้ไป เพื่อที่ให้น้องได้นำไปเป็นอาชีพเสริม เลี้ยงครอบครัวจนหนูมีลูกมีหลานเยอะ แล้วก็สามารถเป็นอาชีพประจำได้ นั้นการที่เราได้มอบสิ่งที่ดีให้กับลูกค้าเนาะการเหมือนมอบอนาคตให้ลูกค้าแหละ การที่จะมีเงินเราก็ต้องมีงานก่อน นี่ค่ะวิธีการแพ็คกันเดี๋ยวจะเดินทางนะคะเดี๋ยวไงหนูได้ขึ้นรถวันนี้ สมมุติว่าหนูชุดนี้นะคะ ขึ้นรถวันนี้เดินทางตอนกลางคืนไปถึงพรุ่งนี้เช้านะคะ รอไปถึงพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวก็จะมีรถไก่ชนติดต่อไป แล้วก็เคลียร์กันถึงจุดไหนจุดไหนอะค่ะ ก็เดี๋ยวจะเดินทางถึงเอง ก็สุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าหนูตั้งใจคือมาส่งหนูให้ลูกค้า อันนี้มาส่งให้แล้ว ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ดูและให้กำลังใจข่อหล่อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลการส่งหนูบ่อยหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงของการส่งหนูข่อหล่อก็เลยไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับความรู้แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ศึกษาก็เลยกลายเป็นว่าช่วงนี้ต้องเคลียร์คิวก่อนเพราะว่าช่วงนี้พันธุ์มาแรงค่ะ ลูกค้าเยอะต้องรีบกอบโกยกอบโกยกอบโกยไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวพอหลังจากที่ช่วงนี้ผ่านไปนะคะ เดี๋ยวข่อหล่อจะออกมาทำคลิปเพื่อเป็นเกร็ดความรู้ให้กับเพื่อนๆอีกนะคะ เดี๋ยวรอกันหน่อยนะคะ ช่วงนี้หนูติดคิวงานจริงๆ เดี๋ยวจะเข้าไปทักทายกับเพื่อนๆนะคะ ไม่ลืมค่ะ ไม่ลืมแน่นอน เดี๋ยวเจอกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> เดี๋ยวรอรถค่ะ เดี๋ยวรถก็มาแล้ว นี่ค่ะมารอจริงๆ แยกวังหินค่ะ จุดรอรถของข่อหล่อแข่แหล่ค่ะ จุดประจำเลย แยกวังหินนะคะ ตรงปั๊มน้ำมันเอสโซค่ะ นู่นปั๊มน้ำมันเอสโซค่ะ สั่งได้นะคะ ถ้าเกิด โอ้เสียงเพราะและสวยด้วย ไม่สวยค่ะ กล้องเขาสวย <laughs> ตัวจริงไม่เท่าไหร่ค่ะ กล้องเขาสวยจริงๆ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากสั่งหนูนะคะ หรือว่าอยากได้อุปกรณ์เสริมไม่ว่าจะเป็นครีมจับหนูครีมจับหนูของเรานะคะ ขอรับประกันนะคะทำจากการใช้งานจริง ครีมเราไม่พลิกค่ะ ไม่พลิกแน่นอน แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูง หนูไม่เจ็บหาง คีบแก้วได้ด้วย แล้วก็เวลาหนูมันกวนก็สามารถเอาแกล้งหนูได้โหที่สำคัญนะคะ คีบไก่ได้ไข่ได้ด้วย เพราะว่าไข่มันบางๆเนาะแล้วมันก็ลื่นด้วย แล้วครีมเราคีบได้ด้วยนะคะ คีบถาดอาหารก็ได้ แต่ว่าถ้าถาดอาหารใหญ่เกินไปก็ต้องพิจารณาด้วยนะคะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเฮ้ยถาดอาหารใหญ่มากไปคีบแล้วโอ้โหทำไมไหนเขาเราบอกว่าคีบได้ อันนี้ก็ต้องพิจารณาด้วยนะคะ ว่าครีมหนูจะอยู่ในระดับไหนแต่ขอบอกค่ะ รับประกันคุณภาพคีบหางหนู ไม่หลุดนอกจากตัวนั้นจะแรงเยอะมากจริง ๆนะคะ แรงเยอะมากจริง ๆ เพราะว่าครีมชุดนี้เราดัดทำมาจากการที่ใช้ประสบการณ์ล้วนๆไม่อันไหนไม่ดีโละทิ้งทำใหม่ทำใหม่จนมาถึงรุ่นล่าสุดค่ะช่วงแบบขายดีมากเลยเมื่อเช้าก็ขายออกไปอีกชุดหนึ่งลูกค้ามาที่ฟาร์ม คุณพ่อบ้านตะบองมาค่ะ มาซื้อครีมไปแล้วก็ถุงมือหนังนะคะ เราจะมีทั้งครีมถุงมือหนัง แล้วก็แบบน้ำอัตโนมัติ แล้วก็มีอะไรอีกอะหัวน้ำเราก็มีแล้วก็มี ที่สำคัญเลย มีทั้งเกร็ดความรู้แล้วก็วิธีการเลี้ยงหนู แล้วก็มีแบบให้ดูตามที่ฟาร์มเราเลย ก็ยังไงก็ถ้าเกิดสนใจนะคะ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ที่ฟาร์มของเราโดยตรงนะคะ ฟาร์มชื่อว่าบ้านหนูอินดี้115นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลลังกาใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะคะ ยังไงก็แวะเข้ามาเรียนรู้ ศึกษาเรียนรู้หรือว่าเข้ามาชมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์วิธีการเลี้ยงหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็ติดต่อได้ที่ข่อหล่อ แข่แหล่นะคะ 093-435 9092 นะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>